สวัสดีครับเราจะพูดถึงพันธะนะครับพันธะที่อยู่ในสารชีวโมเลกุลนะครับถ้าเป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนะครับพันธะที่จะเจอก็คือพันธะ covalent bond นะครับซึ่งเป็นพันธะที่เกิดขึ้นแล้วเราเรียกว่า glycosidic bond ซึ่งเป็นพันธะเฉพาะสำหรับกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนะครับจับกันระหว่าง คาร์บอนนะครับแล้วก็เกิด O linkage เกิดขึ้นนะครับระหว่างโมเลกุลพันธะไฮโดรเจนเกิดขึ้นค่อนข้าง ทั่วไปนะครับแล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มของโปรตีนนะครับก็จะเป็นพันธะที่เป็น covalent เหมือนกันแต่ว่าเราเรียกว่าเป็นพันธะเพปไทด์นะครับหรือว่า peptide bond ซึ่งอันนี้เป็นพันธะที่เกิดขึ้นระหว่าง หมู่ด้านซ้ายคือ carboxyl group นะครับกับหมู่อะมิโนที่เป็นหมู่ถัดไปนะครับในสายของ amino acid ที่ต่อกันสายเพปไทด์นะครับก็เกิดพันธะเพปไทด์หรือว่า peptide bond นั่นเองนะครับในกรณีของพันธะไฮโดรเจนนะครับก็เกิดขึ้นเช่นกันนะครับโดยเฉพาะกลุ่มของโปรตีนนะครับ เมื่อเวลามันเกิดเป็นสายโพลีเพปไทด์นะครับหรือสายเพปไทด์ยาวๆเนี่ยนะครับมันจะขดกันเป็นก้อนนะครับซึ่งการขดกันเป็นก้อนเนี่ยจะเกิดพันธะมากมายนะครับนอกจาก hydrogen bond แล้วยังเกิดพันธะที่เป็น ionic bond นะครับหรือแม้กระทั่งพันธะที่เป็น เป็นแรงนะครับแรงวันเดอร์วาลเนี่ยครับก็สามารถเกิดแรงได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของพันธะที่เกิดขึ้นใน สารชีวโมเลกุลนะครับซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ